สาวเว้าก็เว้าเด้อค่ะ เอ้า ผู้ใดมักไปเที่ยวเนาะค่ะ ห้อยเสคอเนาะ ลุงตุงนังไปแหวนเพชรแหน่แหวนทองแหน่เนาะค่ะ เต็มน้ำไม้น้ำมือนะคะ กรณีนี้มาฟังกันดีๆเด้อจ้า มันก็มีเรื่องที่แบบว่าคนเฮาเนาะอยากไปเที่ยวเนาะค่ะ หวังว่าไปเที่ยวคนเดียวไปทำภารกิจคนเดียวมันจะสบายฉลุยนะคะ กระเป๋าใบหนึ่งจบนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนไปแลกเงินนู่นนี่นั่น ไปพ้อคนรู้จักนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน เอาไปพ้อแล้วเจออีหยัง อุ้ยเธอแลกตังขนาดนี้เธอจะเธอระวังดีๆนะนะ โจรเยอะนะแถวนี้เราไว้ใจใครก็ไม่ได้พะนะพะนว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวจะขับรถตามไป จะไปช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งเอาสั่นอันผู้หมู่ก็บ่ได้ใส่ใจอีหยังก็ขับมันก็เอารถแท็กซี่ออกเอาพ่อไปถึงที่พักทุกคน ด้วยการที่เฮาอวดอ้างเจ้าของว่าเจ้าของรวยแล้วแม่นบ่ผู้ที่พึ่งไปลงไปเพื่อที่จะไปเช่า เอาจู่ๆเพื่อนมามาก็มาเช่าที่เดียวกัน อุ๊ยนะตกใจคือกัน แล้วปรากฏว่าไปจ่ายบัตรนู่นนี่นั่นก็จ่ายไม่ผ่าน เอามือใหม่กลับมาเอาให้เขาเช็คบิลแล้วก็ไปยื่นอันห้องคนข้างๆที่พานว่าเพิ่นรู้จักนั่น เออทุกคนแจ็คพอต เพื่อนซี้ที่ทำตัวดีนะว่ารู้จักกันมาเนิ่นนานมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน เอาหามเขานู่นนี่นั่น ปรากฏว่าไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ทำทาชักแม่น้ำทั้งหามาคุย เอาเป็นว่า อพยพนะคะทั้งแก่งทาหลอกลวงผู้นั้นผู้นี้ คิดบังเอาโลดทุกคน นี่คือคนไทยด้วยกัน ถ้าเป็นคนทางอื่นล่ะคะ สิปานใด แต่นี่คือเอามาเป็นวิทยาทานอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่มักเนาะ แขวนเอวรุงตุงนางไม่พอไปทักทายคนสี่สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ อยู่เมืองไทยมีร้อยแปด อยู่ที่ไหนก็ร้อยแปด ถ้าคนเฮารู้จักป้องกันเนาะค่ะ จังใดก็เอาตัวรอด แต่อยู่เมืองไทยแล้วเนาะมันน่ากลัวนะคะทุกคน ยิ่งน่ากลัวแท้ๆ โดยเฉพาะเราเดินทางคนเดียว เรื่องนี้ก็ให้รู้ว่านะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจไผ เดี๋ยวจะจนมุมเองเนาะ เพราะหยัง เพราะการเดินทางไปไสมาไสเฮาต้องพึ่งพาเจ้าของ เรื่องเงินเงินทองทอง มันไม่เข้าใครออกใคร มันมีแต่คนตาใหญ่ใส่เฮานะคะ อยากจะได้อยากจะลุ่มกัดลุ่มกิน เรื่องจั่งซี้ปลอดภัยไว้ดีกว่าเนาะค่ะ จั่งใดก็เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์เด้อจ้ะ เป็นห่วงกัน จั่งเอามาคุยมาเล่าสู่กันฟังนี่ล่ะจ้า ไปละ